ครับ พี่น้องขอบคุณขอบพระคุณนะครับมาสนามนี่โอ้ครับ เบื้องบรรยากาศไปสักนะครับ อนุญาตครับเอพอเอามาหรือมาขายก่อนมั้เนี่ยมาซื้อหรือมาขายก่อน
มาขาย
มาขายเอามาหลายปานใดพอจักโต
เอามา สี่โต
สี่โต
ขายตัวหนึ่งยังสามโต
ขายโตหนึ่ง ยังสามโตเสร็จแล้วพ่อให้ผมมาน้ำจะเข้านะครับผม
เนี่ย แม่ลูกเนี่ยครับ
นี่หนึ่งเม
เนี่ยครับ
สองลูก
นั่นตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
ตัวผู้
นั่นแหละครับเดี๋ยวสามนี่แหละ
ครับผม
แม่ลูกนี่ว่า 50,000เนี่ย
เท่าไรก็พอ 50,000เนี่ย
52,000
52,000
ครับต่อได้ต่อรองได้
ต่อรองได้ตัวเนาะแม่นบ่
แมนครับ
ราคานี่ก็บอกง่ายๆควายตัวนี้เอาเป็นเตาไปเลี้ยงเนาะ
ครับ แมนครับ
อันลูกเถอะของลูกผู้ละพ่อเนี่ย
ลูกสุนทรถึกครับ
ลูกผู้ติ
ครับสุนทรถึก ครับ
<laughs> บ่แม่นลูกบ่แม่นลูก ครับผม
สุนทรถึก
ครับผมโอ้งามครับแม่ลูกคู่นี่ เปิดเท่าไรก็พอ
52,000ครับ
52,000
ต่อได้หลาย
ต่อได้หาแท้พี่น้องเพิ่น FC เพิ่นสนจิตสนใจมีเบอร์โทรฝากบ่ล่ะพ่อ
มีครับมีครับ
เบอร์หยังล่ะครับผม
081
081
056
056
7308
7308นะครับจากคุณพ่อหยังเนาะครับผมนี่
ครับ พออุเทนครับ
พ่อโอเทนทางจังหวัด
มหาสารคามนะครับ
มหาสารคามใกล้ไกลไปส่งเบอร์ตัว
ครับแต่ขารถต่อรองกันนี่แหละครับ
ต่อรองกัน
ครับ
ขันส่งแบบกิโลก็ได้ส่งแบบเหมาก็ได้แม่นบ่
ครับ
อันบ่แม่นว่า10กิโลอ้อมไป20กิโลเนาะ
ครับผม
ตรงไปเลยเนาะ
ครับครับ
นี่ครับสูตรอีพอ
ครับ
ให้คำร่ำรวยแล้วพอเด้อ
ครับครับครับ
มหาเศรษฐีครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ครับสาธุสาธุสาธุ
ครับ เจ้าได้มาจากโตมื้อนี่
หากินน้ำกันจน
หากินนำกันมันบ่
ไม่ต้องหากินน้ำกันเนี่ย
ใส่ละค่อยเสียมา
ไว้ห่างครับลงบ่ได้ดอกคุยไว้ห่าง
นี่ดิ ลงกันเทียมคนแหละ
ไว้จอยโอ้ยว่าอยากโอ้โหรถมัน
ห้ วยห่างบ่เป็นคนแต่คนจะห่างเด้อ
มันว่าห่างครับมันว่าห่าง โอ้คุยห่างเลยมื้อนี้
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นห่าง
คนกับกล้วยก็คือกัน
คุยยังไงมาหลายครับ
บ่แม่นคำเมืองแอวน่ะห่างไปเบิดนี่แม่นบ่
ใส่ได้อยู่ครับใส่
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อเอาฝากติดตาม
ว่านี่ก็
บ่าวสุริยา channel
โอ้สุริยา channel
ครับผมเอามาแต่แอลดีเนาะ เอาอันไหนห่างก็ซ้ำตัวแอลดีอย่างเดียวเนาะพอเนาะ
หารุ่นก็ได้คุยงามมากก็สิ ดึงใส่ดอก
เนาะ
ในขายคือผมให้กัน
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อครับ มื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีครับอากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวครับ แต่ว่าตะเวนขึ้นตั้งแต่เช้าเด้ครับพี่น้องมื้อเช้านี่ตี 4:30แจ้งจังปังพี่น้องเอ้ยเบิ่งตะเวนนะครับบุญ นี่ครับ พี่น้องเพิ่นก็มาทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายอนุญาตนะครับ ทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายนะครับพี่น้องนี่ทั้งมา เฝ้าบังควายแล้วก็มาถ่าซื้อนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศไปสักก่อนครับผม อนุญาตนะครับ นี่ครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับอีพ่อได้ควายมาจากตัวนะครับคุณพ่อมานี่ ครับโอ้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศจะเจ้าต่อรองกันนะครับเนาะพูดโอ้ย เดี๋ยวเจ้าต่อรองกันนะครับ ต่อรองกัน นี่ครับ กล้วยงามๆครับพี่น้อง กล้วยหลายครับกล้วยน้อยก็มีกล้วยใหญ่ก็มีนะครับกำลังเอาเขามากก็ดีนะครับพี่น้อง ครับไปเบื้องทางนี่นะครับผม โอ้ครับนี่ครับผมมาเห็นควายงามตัวนี้ครับนี่เอาสวัสดีครับ ได้มาจากตัวเนาะครับมันนี่
สองโตครับ
ได้มาสองตัว ตัวยกใกล้ๆนี่เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
เปิดตัวละ150,000ครับ
150,000นะครับ ต่อรองกันได้แม่นบ่ครับผม ต่อรองกันได้
แม่พ่อเก่าเจริญครับ
แม่ทับเลยทีครับผม
ครับเหรอครับครับ
ทับตัวใดก็ครับผม
เก่าเจริญครับ
เก้าเจริญ ครับเดี๋ยวบังอัตลักษณ์จะค่านะครับผม โอ้ยตีนมางามขามางามแต่พี่น้องอ่างกะใหญ่ หนังหนาสาใหญ่ครับพี่น้อง กกหางกะงาม หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงครับพี่น้อง ครับ ก้นบักเวอร์ตัดผลต้นก้นใหญ่ต้นงามอ่างใหญ่ยาวเนาะครับเนาะ ความสูงเท่าไหร่เนาะครับผมนี่
136ครับ
136ครับ นี่ครับควายตัวนี้กะโหลกใหญ่ครับพี่น้องครับกะโหลกใหญ่ครับอีหลีครับนี่เขาโค้งได้ลูกมาจากตัวแล้วเนาะครับผม ได้ลูกหนึ่งตัวตอนนี้กำลังผสม เก้าเจริญไว้เนาะครับมีใบมีหลอดบ่ครับผมอนุญาตนะครับเด้อ โอ้ครับ คันพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจมีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่ครับผมเบอร์ไหนเนาะครับ
080ครับ
080
283
283
6502ครับ
6502จากห้อยหยังเนาะครับผม
ห้อยบอยอุบลครับ
ไก่ไปส่งแม่นบ่ครับผมครับขอบคุณหลายเด้อเด้ออนุญาตครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
ตัวนี้ก็เปิด150,000ครับ
150,000คือกัน นี่ครับตัวนี้150,000หางใหญ่กกหางใหญ่ครับหางลำลามครับพี่น้องหางลำลาม ก้นบักเวอร์ตัดก้นบักเวอร์ตัด ครับ เล็บตีนเล็บงามอ่างใหญ่ตัวนี้ผสมไปไหมครับผม
ฉลามชนใน10 เดือนแล้วครับ
สลามชนใน10 เดือนแสดงว่าอีกเดือนกว่าคลอดนะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับข้ออ่องป่องขางาม ปากหนาสาใหญ่เป็นตะกินหญ้ากินเฟี้ยงดีตัวครับนี่
กินดีครับ
ปอดบักเอิกไหมเอิกบักเผามาใหญ่แท้ ให้มันถือพัดลมปอนี่กล้วยต้นเตียนเตียนเนาะใหญ่แท้ครับ อันนี้ก็เปิดต่อรองได้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์บังหันแม่นบ่ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเมื่อนี้เตรียมกระเป๋าใส่เงิน100 ล้าน1,000 ล้านเขาเมียบ้านนะครับผมครับสวัสดีครับ บ่ท่านพ่อของขี้ลายจักอันอยู่มันพ่อตาของงาม เปิดเท่าไหร่เนี่ยโตจับอยู่นั่น โอ้เอาตัวนี้เลยเนาะ ครับผมสวัสดีครับผม เปิดเท่าไหร่เนาะตัวนี้งามๆนี่
65ครับ
65อันเถิกหรือผูน่ะนี่ แม่เนาะครับไปซ้อมมาซะก่อนผู้ขามักซองดิ หมู มางามแท้ ก้นบักนาวตัดย่างดีกกหางไงซ้ำหางจระเข้ไง หางเป็นพุ่มเป็นพ่วง ตกลามก้นหอดฟางหัวเข่าเลยหัวเข่าครับพี่น้อง สีดอกเหล้ายางดีโอ้ย ขนหามเงินหามค่ำก็มี หลังสันหลังดี โอ้โหหลังก็งามตัวปลาคอข้อปลาเข็ง หน้าแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องป่องขางามโอ้ขนาดข้อยแม่สาวฟ้าน้ำนมเนาะ
แม่นครับผม
บักเผามาไงแต่ว่าเป็นตารูปหน้ารูปหลังแต่บักเผาไหม เฮ้ย บ้านขันเป็นคนนี่พวกขารูปเบิดมือได้นี่ โอ้หน้างาม เปิดเท่าได้แล้วครับผมนี่
65,000ครับ
65,000ต่อรองกันได้เนาะ
แม่นครับผม
คันพี่น้องพ้นสดจิตทนใจนี่มีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่ครับผม
นี่ครับ
เบอร์อย่างนอกครับ
098
098
646
646
8270ครับ
8270ติดต่อยังห้อยอย่างเนาะครับผม
ห้อยจิตครับ
ห้อยเจ็ดเนาะครับ ครับ งามแท้ๆโอ้ยอยากกอดดิเนาะเอากอดไก่รูปจักหน่อยเนาะรูปพ่อมีแห้ง ขอบคุณขอบคุณได้เด้อลำลำรวยๆครับ อนุญาตนะครับ สวัสดีครับคุณห้อยยิ่งครับอนุญาตครับสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ได้ตัวหนึ่ง โอ้เปิดเท่าไหร่ตัวเนี่ย85ต่อรองได้เนาะ ท้องหรือไปหรือผสมไม่นอนนี่
ท้อง6-7 เดือนแล้ว
6-7 เดือนทองของผู้ใดไปเนาะครับผม
ท้อง9 ล้าน
9 ล้าน6-7 เดือน6-7 เดือน อีกประมาณบ่เกิน5 เดือนเนาะกะสิคลอดนี่เนาะ
4 เดือนกว่า
อีก4 เดือนกว่า ความสูงเท่านี้ประมาณ100เท่านี้เนาะ
30
135เนาะครับโอ้งามครับกล้วยตัวนี้ เบิ่งเล็บตีนเล็บไม้เล็บตีนเล็บเท้าเนี่ยครับสวยงาม เปิดเท่าไหร่ก็ครับผม
85,000
85,000ราคาต่อรองกันเนี่ยเนาะครับคันพี่น้องสนจิตสนใจมีเบอร์โทรฝากบ่ครับผม
091
091
870
870
3604
3604จากห้อยหยังเนาะครับผม จากโอนะครับเอาลำลำรวยๆเด้อรวยมือนี้เป็นเศรษฐีตั้งมือนี้แหละเป็นต้นไปเด้อ โศกๆมันๆครับ โอ้งามครับกล้วยตัวนี้ครับ เป็นแม่บอก6-7 เดือนแล้วครับพ้นทอง บ้าไข่มันค้นกับสิรูปเบิดมือบ่มาเฮ็ดเวียกเลยเด้อบ่เนี่ย ความงามเนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ผมก็เห็นควายงามหลายครับอนุญาตลูกหลานสวัสดีครับ ได้มาจากตัวมานี่ เห็นมาโตเดียวโอ้ยเบิ่งจะข้าวคนครับพี่น้องมาพ่อของงามจากรูปจากข้ามเบิดมือนี่พ่อแม่น เปิดเท่าไรแล้วครับผมนี่100,000ราคาต่อรองกันได้ โต5 เดือน แอดมินกับหูบอดีถือตั้งแต่ท้อง5 เดือน กกหางใหญ่ปานพญา หางลามหางงาม ก้นบักเวอร์ตัดก้นบักสมโอตัดซะไปบักนาวตัดมันน้อยบักเวอร์มันน้อยบักสมโอตัดไป ก้นงาม ต่อรองได้น้อยเนาะ คันพี่น้องสนจิตสนใจมีเบอร์โทรฝากบ่ครับผม
099 ครับ
099
170
470
170
170
2849
2849ห้อยหยังเนาะครับผม ครับผมก่อนทางจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับลำลำรวยๆนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณครับ ได้ข้วยงามมา อยู่ใกล้ๆกับสิเบิ้งข้วยเผือกจะข้าครับพี่น้อง ครับ พ่อตาของงามนี่มื้อนี่ ของขี้ไล่เอาไว้ไว้สักก่อนมื้อนี้ถ้าพ่อตาของงาม สวัสดีครับไอ้ โอ้มาเผือกงามมาดอนงามแท้ได้มาจากตัวมื้อนี้ควายดิบเผือกเฮา
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะครับ ตัวนี้เปิดเท่าใดเนาะครับผมโซ่เข่าตาเศร้าครับพี่น้องมื้อนี้แอดมินบ่าวสุริยา channel ครับ ขวนตกสวาบข่างก็มีครับกกหางยาวโอ้ยครับ ครับ เปิด71ต่อรองกันได้ตัวเนาะ
ท้องแล้วล่ะครับ
ท้องตัวใดล่ะครับผม
มังกรขาว
มังกรขาวนะครับท้องในจักเดือนแล้วเนาะ6 เดือนเนาะครับผม งามครับกล้วยตัวนี้ โอ้เบิ่งหม่องไหนก็งามเบิ่งบักพร้าวนี่บักใหญ่โอ้ยไปตามมือสองมือรวมเนาะ
ครับ
<laughs> เป็นตารวมแม่รวมยังว่าซ้ำรวมแน่มันนี่เนาะ เขา งาม เขาแก้วย่างดีพี่น้อง หูตาแก้งตาใส มีเบอร์โทรฝากบ่ครับ
เบอร์โทรอยู่นำหัวหน้าครับ
หัวหน้าครับเบอร์โทรยังครับฝากนะครับผมเบอร์โทรยัง
094 ครับ
094
539
539
4445 ครับ
4445โอ้มักตะมอง4445เนาะเอาโซ่ๆกันมาได้เด้อ มาหาตัวงามๆโอ้อนุญาตครับได้มาขายหรือมาซื้อครับมัน โอ้มานำลูกชาย โอ้เห็นว่าโอ้ยนะครับเอามาได้ไง เอามาจากตัวครับมันนี่
มาหกครับขาย
มาหกขายแล้วสอง เปิดเท่าไหร่ครับผมนี่
แม่นี่ห้อง150,000ครับ
150,000 150,000ต่อรองไหนตัวเนาะ
ต่อรองในเบิดมือครับ
ต่อรองไหนเบิดมือ
ฟันน้ำนมครับ
งามเนาะใครเป็นผู้สาวนอนเบิดมือเนาะ
โอ้ย
บ่ออกจากคางแม่นบ่
บ่ป๋าขางแล้ว
บ่ป๋าคางมีเวียกก็บ่เฮ็ดดิเนาะ
แม่นบ่
เวียกก็สิบ่เฮ็ดดิ เบิ่งเนี่ย ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องป่องขางาม
เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งหน้า
เบิ่งในปากไหม ใครแม่นปากคนก็สิจูบอยู่เบิดมือเลยไปมันปากงาม หญ้า10 ไร่บ่พอกินได้ว่ากินบ่กินดี
แม่นครับกินหญ้าดีครับ
เอ้ยเบิ่งเอิกบักพร้าวเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอิกบักพร้าวเนี่ยพี่น้อง ตีนก็งามเล็บก็งาม สันโตบะคอข้อบะเข็ง โอ้ยงามครับพี่น้อง กะโหลกท้องย่างดีเนาะ
ครับ
คันพี่น้องสนจิตสนใจนี่เปิดเท่าใดก็ราคาเว้าไม่กันนะมัน
ผมเปิด150,000ครับ
150,000ต่อรองกันได้
ต่อรองในเบิดมือครับ
มีเบิดฮะ
จนผู้ซื้อซื้อได้
จนผู้ซื้อได้
ครับ
ถือใจไปส่งฮอดหมอง
แม่นครับผม
ใกล้ไกลไปส่งเบิด
ไปส่งเบิดครับ
ไปส่งเบิดเนาะครับว่าถ้าเว้าถือราคากัน
แม่นครับ
ราคาดีมันไปง่าย
แม่นบ่
ราคาโศกถืออกถือใจก็ไปส่งข้าวเดียวเนาะ
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ฝากบ่ง่าย
094
094
539
539
4445ครับ
4445นี่ละมักบองนี่ละบอง445เอาให้ได้ขายทุกผู้ทุกคนเด้อ
ครับ
ให้ร่ำร่ำรวยๆอุ้ยมักช่วยงาม
ขอบคุณครับ
เบิ่งตะก้นกับพ่อแห้งล่ะ พอจะท้ายตะก้นนี่เราไปเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับผม บรรยากาศเด้อครับมื้อนี้ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะเพิ่นบ่าวสุริยา channel เด้อครับแม่เด้อบ่าวสุริยา channel กดเข้าไปเบิ่งเลยนะครับผม กดติดตามให้เด้อครับเด้อ กดติดตามบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับว่าถ้ากดติดตามให้ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับเด้อบ่าวสุริยา channel นะครับผม อีพออนุญาตได้ไหมยักตัวมื้อเนี่ย
ครับได้มาตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งนี่ที่ควาย
ตัวที่สองมันงัว
โอ้ตัวที่สองมันงัว
แม่นงัวทอง
มางาม
เรากล้วยงามตัวหนึ่ง
ควายงาม คืองามแต่ควายตัวนี้ไหมเปิดเท่าใดพอ
เปิด95ครับ
เปิด95โอ้ย
พี่น้องที่หัดเลี้ยงกล้วยไหมก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้
ผู้เลี้ยงควายใหม่ก็ไปเลี้ยงได้
ครับเพราะว่ากล้วย พัฒนามาแล้ว
พัฒนาสายพันธุ์มาแล้วเนาะ แม่นลูกของหยังเนาะพ่อนี่
เพิ่นก็ว่าลูก500,000ล่ะพ่อ
เพิ่นว่าลูก500,000เนาะ ผมเบิ่งอัตลักษณ์จะค่าเด้อพ่อเด้อ
ครับตาก็แต้มแต้มแต้มเขาอ่องสอง
ตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องบ้องขางามโอ้ยบักเอิกบักเผาแม่
เพื่อพ่อก็ง่ายดี
โอ้ยไข่แม่นผู้สาวผู้ยาวผู้ยิ่งเรียบปากรวบๆนี่เนาะ
ก็จะได้จ้างหลายบาทอยู่ล่ะ
โอ้ยหลายแสนก็บ่ต่อเนาะ
ครับ
คันมีเงินแท้ๆเป็นล้านก็บ่ต่อเบิ่งปากหนาซาใหญ่พี่น้อง
ยิ่งดีขาวจันพันอยู่
สูงเท่าไดล่ะพ่อร้อยเท่าไดนี่
สูง132ครับ
132ขนตกสวาบข้างก็มีขน หามเงินหามคำก็มีครับพี่น้อง โอ้
เว้ย
อันนั้นราคาตัวนี้ก็ว่างั้น
เปิด95ครับ 95
ต่อรองได้
ครับครับ
ใกล้ไกลไปส่งหันพี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจมีเบอร์โทรบ่ครับผม
มีครับมี080
080
1966
1966
171
171
อยู่โนนงามว่าโนนงามกุดลังเจ้าเก่านั่นล่ะ
บ้านโนนงามกุดล่างโอมของเก่า
ครับ
โอ้ยค่อยงาม
มองพี่น้องติดตามผมนั่นล่ะกล้วยงาม
ครับผม
จะได้กล้วยราคา
โอ้ผมจำได้แล้วผมเบิ่ง
จะได้กล้วยราคาล้าน
บ้าวไส้อิสระ
ครับครับ
ไปท้ายเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่น
ที่ว่าเพิ่นไปท้ายอีพ่อนี่
ใต้สองตัวเดี๋ยวผมไปส่งไอ้สกลนคร
แม่น โอ้ผมจำได้แล้วครับเพราะว่าผมติดตาม
ผมไปส่งเพิ่นแล้วแม่น
หลายช่อง ทั้งช่องหมูหันทั้งชายอิสระครับ
ผมห้อง130,000มันมาต่อพ่อบาท
<laughs> ผมจำได้แล้ว
ว่ากล้วยทองเขาเราประกันทอง
โอ้ เหลือจากตัวพออยู่หัน
เหลือหลายอยู่ครับสามารถไปเบิ่งได้ในคอกก็ได้
มีเบอร์โทรบ่พอผมสิไปเยี่ยมฟาร์มจากมือครับเยี่ยมทงหน้า เบอร์
เบอร์ของผมก็080
080
1966
1966
171ครับ
171นะครับ
ครับรับตลอดเวลา
รับตลอดเวลา
ครับเพราะว่าผม
มีไปหันได้กินฮอดต้มไก่
พี่น้อง แม่นพี่น้องก็ไปเยี่ยมไปยามเสมอ
ทุกอย่าง เห็นธงนี้พอเลยเห็นไฟพอเลยเป็นเขา
น้ำเย็นได้แซ่เสมอ
แซ่ทุกเมื่อ
ครับพี่น้องพยายามตลอด
ขอบ อีพ่อซื้อว่าหยังก่อนครับผมผู้ติดตามอยู่ดิ
ผู้ใหญ่สถิตกับชัยโส
ผู้ใหญ่สถิตชัยโส
แม่นอยู่กุดล่างอยู่บ้านโนนงามกุดล่าง
บ้านโนนงามตำบล
ห้วยเตยครับห้วยเตย
ห้วยเตย
แย่
อำเภอ
อำเภอกุดล่างเฮานี่ล่ะ
จังหวัด
สาขามครับ
มหาสารคามครับผม โอ้จับมือได้พอผมเห็นแล้ว ติดตามพ่อตลอดเลยท่านพ่อผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
จะไปพ่อกันครับ
ครับ
ไปพยายามกัน
ครับ
การหมดเนาะ
อืม
ส่งกล้วย
อืม
จนว่ากล้วยมันมีราคา
ใกล้ๆกับไปส่งกระเจ้าอันบ่
แม่นครับ
อืม
เอาไปแล้วผมก็พี่น้องจะตัว
อืม
พอกล้วยแต่ละตัวมันมีเสือสาย
แม่น ขอบคุณเด้อพ่อเด้อ
ครับเจ้าครับพ่อ